3 2 1เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชียร์แล้วไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับมาเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ก็ นะห่างหายกันไปนานจริงๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะวันนี้ ผมจะมาทำคลิปแนวแปลกใหม่ที่ผมไม่ได้เคยทำมาก่อนนั่นก็คือการ unbox นะครับผม
X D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  X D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 .
ก็อยู่ดีๆ ก็นั่งดูHotel Del Luna นะ แล้วก็เป็นติ่ง IU แล้วกูก็เลยสั่งอัลบั้มมาเลย โดยไม่ได้คิดนะนับว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม
메이야?
เสียงไมค์ผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ หรืออาจจะมีเสียงข้างนอกมาด้วยว่าผมอัดตรงแถวๆหน้าบ้านเลยเนี่ย แถมไมค์ผมก็ใช้ไมค์กล้องอ่ะไม่มีตังค์ซื้อไมค์นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมโต๊ะคอมล็อกๆนะครับ โอเค ผมสั่งซื้อมาจากร้านในทวิตเตอร์ร้านหนึ่ง นะครับผมเป็นอัลบั้ม Lilac รอบทรายนะครับซึ่งกูไม่ได้นะเกลือนะครับผมโดนหลอกไปซื้อรอบอะไรวะ อันนี้มันรอบอะไร Music Korea เป็นรอบ Music Korea นะครับ แล้วปรากฏว่าแม่งมีอีกรอบนั่นก็คือ รอบ ของ Apple Music โอเค แล้วอันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะว่าที่ผมสั่งมาผมได้ของเวอร์ชันอะไรอ่ะ คือผมจำชื่อเวอร์ชันไม่ได้นะ แต่ว่าไอ้ที่ผมสั่งไปร้านหนึ่งอ่ะคือแบบอันนี้สั่งตอนรอบแรกเลยที่แม่งไม่มีรอบทรายอ่ะคือรอบทรายมันสุ่มใช่ไหมแล้วรอบแรกอ่ะคือแม่งไม่ได้สุ่มเลยคือเลือกเลยแล้วผมเลือกสีดำมาเพราะผมชอบสีดำไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นให้อันนี้นะครับ ออกมาเป็นอัลบั้มสีม่วงจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวแปะชื่อไว้มุมขวาบนแล้วกันนะฮะไม่แปะไว้ตรงกลางหน้าจอได้แหละไอ้เชี่ย แป๊บหนึ่งนะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้โปสเตอร์นะครับ รอบสาย โอ้ถือว่าร้านแพ็คมาดีนะครับ ผมเพิ่งเคยสั่งครั้งแรกนะจริงๆผมสั่งของพวกเกาหลีครั้งแรกเลย เอาล่ะครับผมสุดยอดมากครับ เป็นสีดำฮะใช่ไหมเนี่ย สีดำฮะสีดำ ผมซ้ำสุดยอดเลยว่ะไอ้เชี่ยทำไมดวงกูทำด้วยที่อะไรเนี่ย ใช่ไหมสีดำสีดำโห ผมได้สีดำอ่ะจบแล้วผมก็จะมีสองอัน แต่ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ได้นะฮะ มีสองอันไม่เป็นไรเราเก็บไว้ได้ ชึบ อันนี้เห็นเขาบอกว่าถ้ามันเป็นรอบทรายเนี่ยมันจะแถมเหมือนรูปพิเศษใช่ป่ะโพลารอยด์พิเศษของ IU นะครับ โอเค ระหว่างแกะไปพูดถึงเพลงที่ชอบกันดีกว่านะ คือผมเพิ่งติ่ง Hotel Del Luna แล้วก็มาติ่ง IU ได้ไม่นานไง แล้วอัลบั้มก็ดันออกพอดีเลย ไม่มีเวลาฟาร์มตังครับผม โอ้ อ้าวแกะมาเราเจอเลยครับ อันนี้คือรูปที่แถมมานะฮะ เป็น การ์ดเหรอ เป็นกระดาษเล็กๆนะครับ เดี๋ยว โฟกัสหน่อยดิ จึ๊บ นี่นะฮะรูปอย่างนี้หมุนยังไงวะ นี่ฮะรูปนี้ที่เราได้นะครับผมสวยฮะเก็บยังไงดีวะเนี่ย อ้าวไม่เป็นไรเราวางไว้ข้างๆคีย์บอร์ดก่อน ก็เพลงที่ผมชอบที่สุดในอัลบั้มนี้เสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านอีกแล้วเพลงที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นMy C เพลง My C เป็น เพลงโปรดของผมด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็นเพลง Lilac อะผมนั่งฟังทุกวันจริงๆนั่งฟังทุกวันมากเลย นั่งฟังจนแบบไม่ได้ฟังเพลงอื่นแล้ว หนึ่งนะผมแกะ กลัวขาดอะ กลัวไปโดนอะ จะแกะอย่างถนอมนะฮะ ทีนี้ ผมไม่มีนั่นวะ ผมพูดไปเรื่อยอีกกลับมาเรื่องที่เพลงที่ผมชอบต่อครับเพลงแรกนะก็เป็น My C ผมชอบมากจริงผมชอบท่อนที่ขึ้นเสียงสูงอะมันแบบฟังแล้วมันขนลุกเนาะ เพลงต่อไปก็เป็นเพลง Lilac ครับเพลงประจำ อีกเพลงหนึ่งนะผมว่าผมชอบอะไรวะ High Spring By ก็น่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนชอบกันนั่นแหละ อ๋ออันนี้อ๋อ ว้าว อ๋อมันเป็นปกห่อครับผมที่เป็นรูป IU นี่คือปกห่อนะ ว้าว Lilac คือ ผมได้มาสองอันนะผมควรทำยังไงดีวะ ไม่รู้เว้ย ได้มาสองอันนะฮะ ก็อาจจะ หาแรกได้ปะวะ นึกว่าจะได้สีม่วงนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าว อ๋ออันนี้คือรูปเหรอ หรือ photocard หรืออะไรอะผมไม่ได้ดูอ๋ออันนี้น่าจะเป็น อะไรวะ เหมือนแผ่นเนื้อเพลงว่ะใช่ครับผมเป็นแผ่นเนื้อเพลง นะครับแล้วอันนี้ก็คือ อะไร วะ AR card เหรอผมคิดว่าน่าจะเป็น AR card นะก็เป็นรูปของ MV Lilac อ่ะ โอเคครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้กล่องเล็กๆคืออะไร น่าจะเป็นการ์ดไหมอ่ะถ้าให้ผมเดาแกะตรงนี้ แกะยังไงอ่ะให้ผมแม่งเสียให้แม่งไม่เสียหายเนี่ย ผมเป็นคนที่แกะของไม่เก่งเลยนะฮะ เชี่ย พังแน่เลย ว่าไงอ่ะ อ๋อ ไม่ค่อยแกะฮะ อ๋อเป็นการ์ดครับผมเป็นการ์ดกับสติกเกอร์ เราได้ใบไหนมา ได้ใบนี้ นะครับน่ารักเลยทีเดียวเชียวมีกี่ใบอ่ะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมได้ใบนี้มา ปึ๊บ มันมีกี่อันนะ เดี๋ยวอ๋อขนาดเท่ากับที่แถมมาหรือเขาแถม2อันหรืออะไรอะผมงง มันไม่ได้มี3ใบอะให้เหรอ หรือยังไงวะผมงงแล้ว อันนี้คือที่แถมอันนี้คือที่แถมที่เป็นสั่งรับไปนี่รูป เป็นรูป MV High Spring By ไม่ใช่ MV ดิเป็นรูปเหมือนตอนโปรโมทนะ High Spring By โฟกัสหน่อยฮัลโหลนี่ไง เป็นรูปนะครับผมรูป IU โพลารอยด์เก็บไว้อย่างดีครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์ เก็บเข้าไปที่เดิมครับอ๋อมีเขียนด้วย มีเขียนข้อความข้างหลังนะครับแล้วก็ลายเซ็นแบบลายเซ็นปริ้นนะไม่ใช่ลายเซ็นของจริง เขียนว่า by Lilac IU นะครับผม by BYE นะ โอเคเก็บเข้าไปที่เดิมครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นตัวแผ่นซีดีไหมอ่ะแล้วผมจะแกะออกมาได้ยังไงอ่ะ เอาไว้ละ คนจริงครับเขาจะคัตเตอร์ โทษ เป็นหนังสือเหรอ เป็นหนังสืออ๋อเป็น photobook ป่ะนี่แผ่นซีดีครับผม เดี๋ยวผมน่าจะได้ฟังแน่ๆผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะซีเรียสกับคุณภาพของเสียงมากเลย นี่กะจะหาซื้อแกะไงวะ แกะไม่ได้ เอาเป็นว่าดูแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยแกะมาดูทีหลังเนาะ อันนี้จะเป็นรูป photobook คร่าวๆน่ารักเลยทีเดียวเชียว ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าน่ารักนะครับผมปึ๊บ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 เปิดผ่านไปแล้วกัน งั้นเดี๋ยว โอ้เปียกเหงื่อผม พูดเป็นเล่น โอเคก็คงมีแค่นี้แหละครับอันนี้คือ point หลักเลยนะสำหรับรอบทรายคนที่สั่งรอบทรายเท่านั้นจะได้อันนี้ นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเช็ดเหงื่อตัวเองก่อนแม่งร้อนชิบหายเลยแล้วเดือนเมษายนนะครับผมคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ไม่แน่ใจนะครับถ้าขยันตัดก็จะรีบลงเพราะนี้วันที่พุธที่เท่าไหร่วะ20เท่าไหร่ไม่รู้28นะครับผมบอกเพิ่งได้ของมาวันนี้เลยสดๆเมื่อกี้เลยเมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็มาแกะตอนบ่ายเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมไปฟังเพลงของบัมล่าสุดกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าที่อาจจะไม่มีหรือนานๆลงทีนะครับสวัสดีครับ